ก็โอเคนะครับ วันนั้นเนี่ยผมสัญญาอะไรไว้กับคุณผู้ชม ใช่ครับ หา skeleton TV Man ซึ่ง มันหาโคตรยากเลย แต่พอดูวิธีแล้ว โอ้โห ง่ายโคตรเลย โอเคมาเราก็แค่แปลงร่างเป็นตัวอะไรได้ที่มันเร็วอ่ะ ผมจะแปลงร่างเป็นไอตัว นี้กันแล้วกัน และ วิธีต่อไปเนี่ย ก็ให้คุณเข้าไปรับ quest ก่อน quest มันชื่อว่า เอ่ออะไรเนี่ย ไม่ไม่รู้อะครับ ผมจำไม่ได้ครับว่าเป็นอันไหน ไม่รู้อันนี้หรืออันนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยแต่ไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปหากันเลย ซึ่งเอออยู่ไหนแล้วเนี่ย
ตัวได้เลย
โอเค มันก็อยู่นี่นั่นเอง เราก็ไปตึกสีแดงในตำนานเลยครับคุณผู้ชม โอเค แล้วพอมาตรงนี้แล้วคุณไปข้างหลังอันนี้ต่อนะไปจนสุดซอยไปเลย ตอนนี้เราก็จะเจอแล้วครับ เอ่อ ก็คือเอ่อที่ทำ quest TV Man ซึ่ง ถ้าเราอยากจะได้เนี่ยเราเราเราก็ต้องมี TV Man หรือว่าไม่ก็เอ่อ TV Woman เดี๋ยวไม่ใช่เป็น ที วี Woman ดีกว่า
ได้เลยเลยมาพร้อมนั้น
แล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันจะให้คุณเอ่อไป ไปทำแบบว่าเออ ไปทำแบบ obby ให้คุณเดินมาแล้วเนี่ยถ้ามาหาอย่างนี้มันเป็นแค่หลอกตาเราเท่านั้นเอง มันจะมีมันจะมีหลุมด้วยนะครับ เราต้องระวังหลุมด้วย โอเคเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะ เราก็จะไม่รีบไม่ร้อนกัน พ่อสอนไปเรื่อยๆ โอเคข้างหน้าเลยเหมือนว่าจะเห็นหลุมนะต้องปรับปรับกราฟิกเออน้อยๆหน่อย ถ้าปรับเยอะมันจะไม่เห็นแล้วเราจะตกได้ โอเคแล้วก็ เอ้ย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 เกือบไปเมื่อกี้ โอเค แล้วก็เดินต่อไปเลย น่าจะไม่ไกลแล้วแหละ นี่ถ้ามันหายอย่างนี้คุณไม่ต้องมาสงสัยอะไรนะครับว่ามันแค่เป็นปกตินั่นเอง ซึ่งเราก็ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะถึงนะครับ ให้เราไปกดสีขาวๆนั่นนะ ตรงนี้มันมีอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเดี๋ยว quest นี่ผมค่อยสอน เราเราต้องมาทำอันนี้ก่อน โอเค ของคุณเนี่ยถ้าคุณทำแล้วคุณก็จะตายนะครับ แล้วคุณก็ได้ skill นี้มาเขาเรียกว่าวาซีมัน เฮ้ยใครอ่ะ นึกว่าผี โอเคเราเราเข้าไปตายเลย ไปกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่